เป็นไรวะ ผีเข้าได้ไงวะ ยิงมาเลย เฮ้ยลบลบ โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้แทน แทน เฮ้ย แทน เฮ้ย แทนเป็นไรอะแทน ไอ้แทน
จ้าแทน
เห็นไหมว่าอาจารย์บอกแล้วว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
ลุก แทนแทนแทนเป็นอะไรหรือเปล่าโอ๊ย โอ๊ยทำไมรู้สึกร้อนๆจังเลยอะ เป็นไรหรือเปล่าแก เออไม่เป็นไรหรอกแค่ร้อนนิดหน่อยอะ
อาจารย์ครับรีบพาแทนไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ
ไปแทน ไป
พ่อครับผมเนี่ยไม่อยากจะคุยเลยครับแต่ว่าผมคนเดียวนะครับอัดไอ้โจรสองคนจนวิ่งหางจุกตูดไปเลยครับ และที่สำคัญนะครับพ่อน้องแพรวาเนี่ยปลื้มผมมากเลยครับ
ดี แกก็พยายามทำให้แพรวาเขารักแกมากๆก็แล้วกัน แกจะได้สบายไปทั้งชาติ
โกหก คุณพ่อคะพี่ทรงเดชไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะแถมนะคะยังหนีกลับก่อนอีกด้วย คนที่ช่วยปกป้องแพรวาก็คือในแทนต่างหากค่ะคุณพ่อ
หยุดเลยนะ
จริงเหรอทรงเดช
เอ่อ
นอกจากแกจะปกป้องแพรวาไม่ได้แล้ว แกยังโกหกฉันอีกไม่ได้เรื่อง
เจ๊ของสวยมันนี่เลยนะ
ไปก็โง่ดิ
เฮ้ย